จังหวะมันเนี้ย
กินรวดกินรวดเดี๋ยวมัน
นี่ดิ
วางเปล่าลงมาเลย
เอาแม็กก็ไปใส่
ไปที่อีร่มไปที่อีร่มอีร่ม
โอ้ยไปเว้าแล้วว่าสิได้มา
บ่ได้อยู่โดนดอกมาย่ายนั่ง
มากินข้าว
เออก็สิเบิดตัว
ก้อยกุ้ง
ในการในการ
ผัดกบ
จะดิบจะดิบ
หลายคนอยู่เนี่ย
ไปละ
บ้านเรานี่แหละ
จะ
เมื่อเราบะหมู
จะเวกตัวนะ
ห้องเขา
เอาก็เขาซ้อนกันที่ทั้งนั้นน่ะกูนึงกินข้าวเจ้า
ไปข้าวบ้านหมูเสของเขามาทางพี่บ่น้ำตองเขามาตั้งมีคำ
ตัวไม่คน
เออตั้ง
เอามากินนะเป็นยัง
บอยบอยไม่ตัวนะ
บอก
มาบัดนี้
ลองว่าให้เอามาสิบตัวเด้อบ่อย
จงว่าพี่ยักตัวนะเป็นยัง
อืม
พักเตียงไว้ในถุงนี่
ตัวนะ
จ้างคน
โอ้ยไปเลยเนาะ
โอ้ยอันมาพอดี
ไปไม่ต้อง
ฮะ
ไปเฮ็ดเอา
เฮ็ดเอาหมูไปมาไม่ได้
กินข้าวก็ลูกนี่แม่ทายอยู่นี่มา
มาพอดีละ
ไปสิทุบ
นี่เด้
มากิน
บ่อยว่าให้พี่ต้องมาทำเอาไปไหม
กินข้าวกัน
ยายว่าท่านไหนเนี่ยฝาก
ขอขอการมันมีนะ
มานั่งอีกเจ้ามามาย่ายมานั่งนี่ล่ะมาลูก
เบอร์ยังนี่เบอร์ยังนี่
ผมมาอยาก
เดินทางปลอดภัยเอามากิน
เอากินข้าวกัน
ข้าวจะขั้น
กินไปกินข้าวกัน
ก่อนนี่
เอาไปแล้ววะ
ไปเบิ่งไป
ลูกแหละ
ไปละ
ลูกแหละ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ดีพอดี
ลูกแหละไปแล้ววะ
มามามากินข้าวก็ไร
กินข้าว
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ผมกินมาแล้ว
เอาปั้นนี้นะข้ามกันเถอะนะ
ก้อยกุ้งนี่กินกินน้ำเขาเนี่ยมาไปละเขา
ตำบักหุ่งไปตอน
ไปกินไก่เมา
จำห้องเตรียมห้องก้อยกุ้งก็
ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
ก็ลูกย่ายเขาห้องเป็นห่วงอยู่
มามาปล่อยกุ้งเต้น
ช่วยแม่ไปนั่ง
ไปบอกมันกันเลยเหรอไปไป
โอ้ยมันยันแลนมันสิล้ม
ใครล่ะ
พี่อ้วน
มามามา
กินก็ลูกกินข้าวอิ่มกัน
กินข้าว
ว่าแต่อ้วนใด
ขอมาก่อนยังได้ยังได้ยังไปอ่ะได้ยังยังไง
โอ้ช่องข้าวไอ้ลุง
โอ้ตั้งไว้ข้างๆมันเห็น
มันบ่เห็น
มันเห็น
เชียงไว้เรา
กินกินนี่บอกน้ำอยู่พี่ไอ้
เอ้า
ท่านน้อยยังสมบูรณ์ยังวะ
โอ้ยกินข้าวกันเดี๋ยวมึงจะไป
ป้าเพิ่นไปเอาหน่อไม้มาให้นะ
ฝากของฝากกัน
กลับมือด้วย
เอาเอาผักไปทางคุณน้ำเนี่ยเอาหน้าไปเอาย่ายเมียบ้านอยู่สิ
ยายจะวนจะเอาน้ำมันเยอะ
เดี๋ยวของฝากก็
เอาของฝากกันลูก
ได้ไหมได้ไหมได้น้ำยายช่วย
ใช่ไหมแม่
ไปมาไม่ใช่ป่ะ
เฮ้ย
โคราชช่อง
วันบักแบงบักแบงมันหน้าไปคู่กันเนี่ย
ก็บอกว่ากินจนปีนเผาไป
เนี่ย
กินกันเมา
คนละคนเลยเมื่อวานกับมื้อนี้
ของปีน่ะ
นั่งพี่นั่งไม่หมอ
กุ้งยังยัง
เออไว้
มาป้าต้องคนกันนะลูก
มันคาดไปพุ่นมันก็เว้าอยู่พุ่นแล้วมันบ่ได้มากินได้เกลือแล้วแม็ก
จงไว้มันไปที่ลม
งามไหนก็งามนั่น
ไปบังรถละ
เราบ่ได้กิน
รถผู้ใดแท้นะ
รถอีโร่มักแม่หัวจักอยู่หัวมันอยู่
เสียงอย่างนี้เนาะไปข่อยให้กลุ่มนึงเลย
ไปไหน
นั่นกันบ่
แม่นอยู่หรอก
แม่อยู่ดอกว่าแต่มันยอมพ่อเหรอ
ไม่ยังตุ๊กตากันเอาสารมากูนะ
ให้มันเอาทางหัวใจ
ตาไปกับเขาคนนั่ง
ตั้งแต่
ปูน
แม่มามาหากินทางหัว
สารกับผ้ากันนั่งสารนะ
ป้าอยากกินบักแตงเด้อป้าไว้บักแตงไว้ให้ไก่
เขาเอาตั้งแต่ไป
จากมันมาไปกินหมกแดงหมกกาแฟ
เออเอากันเนี่ย
ไม่ยังไม่ไม่ไก่แห้งพักไว้ไก่
ต้องปลาคอมีค้างไว้อยู่บ่
พี่รถไปท้ายอยู่นะบ้านเราทำ
เอาจากตัวหนึงมาปิ้งให้ไก่กิน
มีมีเดี๋ยวเลย
ว่าให้คนกินเนี่ย
มีปลาคอ
คนกินปลากระป๋อง
ปลาคอไงกับมีทำแขนหน่อยไหม
โอ้ยเอาทำแขนแล้วมาไก่เนาะคน
เอาน้ำเพเพ่งไปปรุงนี่ไปเขากังไป
โอ้ย
ยกได้บ่เนี่ย
เขาบอกของโจมันบอก
เอาไปก็พอ
เครื่องหมด
อ๋อต้องทำหมอปวดเหี่ยวก็ปอก็
กลับไปทางไหนฟังซับมอไปสิ
มาอะไรกินน้ำเปรี้ยวแล้วลูก
อืมบอกเพื่อเขาทำกินเรา
กินน้ำเปรี้ยว
กันหลอกข้างพี่อยู่อยู่ที่ดา
เพราะว่าไอ้เกี่ยวใบใบที่บริษัทตรวจมาให้ใบรับรองนะให้เขาตรวจให้เขา
ตรวจให้เขา
ของผมเขาจะตรวจ
มาอะไรกินน้ำเปรี้ยวลูกตัดกัน
อืมคือหู
ก็พอ
มันหวานเอาเขาบอก
เขาเป่าอยู่แล้ว
เขาบอก
มากเลยบอกตัว
โอ้ยบางปีใหม่มาหันตลอดเลยจากสุรินทร์มานี่ เป่าตลอด
ก่อนนะ
เป่าเนี่ยครับ เป่าตัวคนบ่ได้กินดีแต่สมัยตะกี้กินได้ตอนเช้า
บุญลงไฟมาเด้ออืมนั่งบุญลงไฟ
มาสงกรารไม่
นี่จอดจอด
ไปถักกันได้บ่อยเอาลูกคุณไปใช้
ไปเลือกตั้งออกไปหน้า
มันเป็นรุ่นญี่ปุ่นเหรอลุงศูนย์
โอ้เขาขนกันมาทาง
ออกไปหน้าเลย
ตามรถตู้
อืมรถตู้บ่มีคน
รถตู้หลายอยู่หลาย
ไม่เราสู่คือข้าละสองคนหนึ่งข้าละคน
เขาไปเรียกว่าคันนี้
นี่แหละไหม
ประมาณสามสิบนี่แหละ
ช่วงไปหาลาไม่กินก็หน
เออ เขาไปเขาไปเรียกตั้ง
คนนี้จงไว้มันเหรอ
เนี่ยเที่ยวเขาจะ
บอกเจ้าว่าเฮาก็จะไปพร้อมกัน
บักบอยอันว่าเขาเจียวหมูไปเอาด้วยมือนี่มืออื่นอืมขอคารถไปเลย
ตัวตะบัน
บ่มันให้มาพี่
ว่าข่อยเลื่อยไปเลยวะ
ไปไม่ใช่หรอกไปมือเนี่ยไม่ใช่
เพราะว่ากันมือคือเขาเจียวหมูออกหมูเขาที่มาเอาหมู
เจ้าไปเอาไป
ไปน้องไม่ใช่
ไปแล้วก็เป็นหยัง
ไปอยู่ว่ากลับมือ
ค่าน้ำมันรถสองพัน
นายมันขายแห้ง
สองพัน
มันรู้เลยฉะนั้น
พัน
สองพันเดียว
บัวพันกลัว
ว่า
เนาะพันกว่าไป
ค่ารถพญายนางนี่แม่ไปเดินทางปลอดภัยจ้า
น้ำไปยามากกับแม่
ตามพญานาคตัว
โอ้นึงมันหาพันหกพันหมดแล้ว
หมูมันอันนั้น
ปลอดภัยหอดมอง
หมูอันเต้าตกเกตมันหมูแค่มันแป๋วเลยมันเดี๋ยวออกมืออื่น
ไปเลยพาอยู่หันไปจำเละอยู่หันเหรอ
แล้วก็คาเราเอาทางไปนั่
เออเฮ็ดดอก
เจ้าเฮ็ดคันเอามาเป็นตัวเจ้าต้อง
เอาทางไปนะ
ต้องให้เขาเฮ็ดบินให้เด้อด้านกับกันตัดเด้อ
ทางเยอุ่น
บ่ได้เฮ็ดดอก
ทางยังไงออกไปเลย
ให้เลยเนาะตามทาง
ต้องเตือนไว้นะ
อาจจะไปหาบอยก่อนที่พวกกลับมาเนี่ย
เออคณะกันไว้ถามมุ้ยหนูเลยเบิ่งมือแรงเข้ากันได้เลยแป๋วเลย
กันได้ไปอะไรเลย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวก่อน
ไม่ว่าคันได้เหรอได้เลยเรา
ยาว่าได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ได้เมี่ยงบอกว่าได้แน่นอน
ถ้ามาเจอมีแต่กัน
ตามมันกันดีบ่มันบ่หวยบ่ถูกจักเทื่อ
งวดนี้เหรอวันนี้ถือ
เอาหมอหมอบ่มาติป้า
หมอมาปมันมาไปนวดหมอนวดมามันมาเนี่ยเหรอติอะไรมามันเหลือกน้ำมันเหลือกน้ำมันออกข้างบนแล้ว
แสดงว่าเลี้ยวสติ
รอบนี้มันได้หลายกว่าเก่าตัว
ครับคือไปดังอยู่ครับ
โอ้ดีเดียว
หลายเราหมู
หกล้าน
หมูไม่ตัวงี้เนาะ
กินข้าวกินข้าว
หมูไม่ตัวงี้
มีบ่หัวจะมา
เพราะว่ามันอันนั้นมันอันหมูมันทั้งปีใหม่บัดละ
หมูมันบ่ตาย
บ่
หมูตัวงี้
หน้าหนาวมันบ่ค่อยนี่ดอก
บ่ค่อยตายมันบ่หอนอ่ะ
บอกมันแต่งงานอย่าไปแต่งช่วงตุลามันยาก
ละราคาราคาหมูแพง
หน้าฝนมันไปยาก
ราคาหมูขึ้นแล้ว
ทั้งเขาทั้งงัวทั้ง
หกสิบห้าบาท
แต่ง
แต่งานแบบแม่กับทั้งฝนตกทั้งหนาว
เดือนกุมภาพอดีนะ
นี่เออ
เดือนนี้ละ
กุญแจดนี่นะ
เออ
ยายายาเอามากะล่าเอากุมภา
หนาวแห้งไปบอกแม่
แม่นนี่เขาเอิ้นหยังแค่ประกุล
เข่งเอาไปใส่
กุลแล้วก็
ยางแน่
ภาพมีหน้านี่
โอ้นั่งแซ่อยู่เว้ย
กันดิแต่งเนี่ย
มันได้นะ
พี่นาบ่
พี่นี่ล่ะ
ต้องฝนตกได้
ต้องโทรไป